สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับมานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่สังคมให้ความสนใจมานานมากเกือบ 3 ปีแล้ว ก็คือคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยศาลชั้นต้นท่านมีคำพิพากษาออกมาแล้ว
ค่ะ ก็เป็นข่าวใหญ่ที่หลายคนรอคอยกันอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็เป็นรายงานข่าวต่างๆ ที่สรุปผลคำตัดสินออกมา แล้วก็มีความเห็นจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาสกัดดูกันครับว่า ใจความสำคัญของคำตัดสินคืออะไรทำไมศาลถึงตัดสินแบบนี้ แล้วก็ปฏิกิริยาต่างๆ เป็นยังไงบ้าง เรื่องนี้จะเดินหน้าไปทางไหนต่อ
ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ได้ครับ งั้นเริ่มที่ผลคำพิพากษาเลยศาลจังหวัดนนทบุรีสรุปออกมาแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญมากๆ คือศาลยกฟ้องจำเลย 3 คน
ค่ะ คุณกระติก คุณแซน
แล้วก็คุณเอ็มหรือคุณพีมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทั้ง 3 คนนี้ศาลยกฟ้องในข้อหาหลักเลย คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วส่วนของคุณจ๊อบล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ส่วนของคุณจ๊อบนะคะศาลตัดสินว่ามีความผิดอยู่ 2 ข้อหาค่ะ คือแจ้งความเท็จ อันนี้โทษจำคุก 4 เดือน ปรับ 16,000 บาท แล้วก็อีกข้อหาคือทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำอันนี้จำคุก 2 เดือน ปรับ 8,000 บาทค่ะ
แต่ว่าโทษจำคุกล่ะครับ ต้องติดคุกเลยไหม
โอ้ไม่ค่ะ คือโทษจำคุกทั้งหมดเนี่ยศาลท่านให้รอลงอาญาไว้ 1 ปีค่ะ
รอลงอาญา1 ปี อธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไรในทางปฏิบัติ
ได้ค่ะ การรอลงอาญาก็คือศาลตัดสินว่าผิดจริงกำหนดโทษจำคุกแล้ว แต่ว่ายังไม่ต้องเข้าไปรับโทษในเรือนจำทันที เหมือนให้โอกาสก่อนนะคะ โดยมีเงื่อนไขคุมประพฤติ ในกรณีนี้คือ 1 ปี ถ้าใน 1 ปีนี้คุณจ๊อบไม่ได้ทำผิดอะไรซ้ำอีก โทษจำคุกที่รอไว้ก็อาจจะยกไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว
แต่ถ้าไปทำผิดซ้ำในเงื่อนไขเดิมขึ้นมาอีก โทษที่รอไว้ก็ต้องกลับมารับ บวกกับโทษของคดีใหม่ไปด้วย
ครับผม แล้วก็มีอีก2คนก่อนหน้านี้คือคุณปอกกับคุณโรเบิร์ต อันนั้นคือตัดสินไปแล้ว
ใช่ค่ะสองคนนั้นเขารับสารภาพไปก่อนแล้วในข้อหาประมาทแค่ศาลก็เลยตัดสินไปก่อน ก็เป็นโทษจำคุกแต่รอลงอาญาเหมือนกัน แล้วก็มีการจ่ายค่าเสียหายให้คุณแม่ไปแล้วด้วยค่ะ
ครับ กลับมาที่ประเด็นใหญ่คือการยกฟ้อง 3 คน กระติก แซน เอ็ม ในข้อหาประมาทเนี่ย อะไรคือเหตุผลหลักๆ ที่ศาลท่านใช้ในการตัดสินใจครับ
ค่ะ ประเด็นสำคัญสุดๆเลยนะคะ ตามที่ทนายเดชาให้ข้อมูลกับสื่อเนี่ย คือศาลชี้ว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน
ไม่มีประจักษ์พยาน
ใช่ค่ะ คือไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ตอนที่คุณแตงโมตกน้ำแบบจะๆเลย
อ๋อครับ
ศาลก็เลยต้องมาพิจารณาจากพยานแวดล้อมต่างๆ แทน แล้วก็ปัจจัยสำคัญที่ศาลให้น้ำหนักมากๆ เลยก็คือการที่คุณแตงโมเดินไปท้ายเรือเอง
การเดินไปท้ายเรือเอง
ใช่ค่ะ เพื่อจะไปปัสสาวะตอนกลางคืน ซึ่งศาลมองว่าการกระทำแบบนี้มันเข้าข่ายสิ่งที่เรียกว่าการเสี่ยงภัยด้วยตนเองค่ะ
คำนี้เลย การเสี่ยงภัยด้วยตนเองในทางกฎหมายมันมีความหมายยังไงครับทำไมมันถึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ยกฟ้องข้อหาประมาทได้
อธิบายง่าย ๆ ก็คือ เป็นหลักการที่ว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยเขายอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายจากการกระทำของตัวเองโดยสมัครใจอยู่แล้ว พอเกิดความเสียหายขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย คนอื่นก็อาจจะไม่ต้องรับผิดชอบในผลนั้น เพราะถือว่าตัวผู้เสียหายเองนั่นแหละที่ยอมรับความเสี่ยงนั้นไว้เอง
อืม
ในคดีนี้ศาลก็คงมองว่าการเดินไปท้ายเรือในสภาพกรณการตอนนั้น มันเป็นการกระทำที่เสี่ยงอยู่แล้ว และเมื่อไม่มีใครเห็นว่ามีคนอื่นไปผลักหรือไปทำให้ตกเนี่ยศาลก็เลยให้น้ำหนักไปทางว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากการกระทำของคุณแตงโมเอง
เข้าใจแล้วครับ เป็นจุดที่สำคัญมากจริง
ค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ก็มักจะเป็นข้อต่อสู้หลักๆ ในคดีที่มันขาดพยานหลักฐานโดยตรงแบบนี้นะคะ
ๆ ครับผม ทีนี้พอคำตัดสินออกมาแบบนี้แล้ว ปฏิกิริยาจากฝ่ายจำเลย โดยเฉพาะคุณแซนเป็นยังไงบ้างครับ เห็นข่าวว่าดูยิ้มแย้ม
ใช่ค่ะ คุณแซนก็ดูโล่งใจมาก มีรอยยิ้มเลย แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่า กระบวนการยุติธรรมก็ยุติธรรมสมชื่อประมาณนี้นะคะ เธอบอกว่ารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก แล้วก็มองว่านี่คือจุดสิ้นสุดของพวก fake news ข่าวปลอมต่างๆ เกี่ยวกับคดีนี้ซะที
เห็นว่ามีภาพกอดกับคุณแม่ด้วย
ค่ะ มีเข้าไปกอดพูดคุยกับคุณแม่สั้นๆ ด้วย แล้วก็บอกว่าไม่กังวล ถ้าหากจะมีใครยื่นอุทธรณ์ก็พร้อมจะสู้คดีต่อไปอ๋อแล้วก็มีฝากไปถึงกลุ่มที่เคยตั้งคำถามเกี่ยวกับคดีด้วยนะคะ ประมาณว่าอยากให้ไปศึกษาข้อมูลดีๆ ก่อนจะพูดอะไรออกมา
ครับ แล้วทางฝั่งคุณแม่ของคุณแตงโมล่ะครับ ผ่านทางทนายเดชาว่ายังไงบ้าง
ทางทนายเดชาให้ข้อมูลนะคะว่าเบื้องต้นคุณแม่ก็น้อมรับคำตัดสินของศาลแต่ว่าไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาค่ะ
ไม่เห็นด้วยแล้วจะเอายังไงต่อครับ
ยืนยันว่าจะใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ค่ะ ภายใน 1 เดือนตามกฎหมาย
เหตุผลคืออะไรครับ
ก็คือคุณแม่ยังเชื่อมั่นว่าลูกสาวได้ไม่ได้ตกเรือไปเอง เพราะการเสี่ยงภัย แต่น่าจะมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องทำให้ตกเรือไป
ก็คือยังยืนยันในแนวทางเดิมครับ
ค่ะ มีโพสต์ข้อความทำนองว่า รอดซีซั่น1เตรียมเข้าซีซั่น2อะไรแบบนี้
ซีซั่น2นี่หมายถึงอะไรครับ อุทธรณ์เหรอ
ก็มีการตีความกันนะคะว่าคำว่าซีซั่น2เนี่ยอาจจะหมายถึงอีกคดีหนึ่ง ที่คุณแม่เคยยื่นฟ้องคุณแซนไว้ต่างหากเลย
อ๋อ มีอีกคดีด้วยเหรอครับ
มีค่ะ เป็นคดีที่คุณแม่ฟ้องคุณแซนในข้อหาฟ้องเท็จ หรือเบิกความเท็จ ซึ่งคดีนั้นเนี่ยศาลจะนัดฟังคำสั่งในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ ว่าจะรับฟ้องหรือไม่ หรือที่เรียกว่าคดีมีมูลฟ้องหรือเปล่า
คำว่ามูลฟ้องนี่อธิบายอีกทีได้ไหมครับ มันคือตัดสินเลยหรือยัง
อ๋อ ยังค่ะ ไม่ใช่การตัดสินคดี มูลฟ้องเนี่ย คือศาลจะดูก่อนว่า คดีที่ฟ้องกันมาเนี่ย มันมีเหตุผล มีหลักฐานเบื้องต้น เพียงพอที่จะรับไว้พิจารณาคดีต่อไปได้ไหม ถ้าศาลดูคำฟ้องหลักฐานเบื้องต้นแล้ว เห็นว่ามันพอมีเค้ามีมูลอยู่ ก็จะประทับรับฟ้อง แล้วก็เริ่มกระบวนการสืบพยานพิจารณาคดีกันไป
แต่ถ้าไม่มีมูล
ถ้าศาลมองว่าหลักฐานมันอ่อนมากหรือไม่มีมูลเลย ก็จะสั่งยกฟ้องไปเลยตั้งแต่ขั้นตอนนี้ค่ะ
โอ้เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเรื่องนี้ถึงแม้ศาลชั้นต้นจะตัดสินคดีหลักไปแล้ว แต่ก็ยังไม่จบง่ายๆเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ คดีมันยังไม่ถึงที่สุด ตราบใดที่ยังมีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย แล้วก็ใช้สิทธิ์อุทธรณ์ตามกฎหมายอยู่ ประเด็นเรื่องที่ว่าไม่มีประจักษ์พยานกับเรื่องการเสี่ยงภัยด้วยตนเองเนี่ย ก็จะเป็นหัวใจหลักที่ต้องไปสู้กันต่อในศาลสูงแน่นอน
แล้วก็ยังมีคดีอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันอีก
ใช่ค่ะ อย่างคดีฟ้องเท็จที่ว่าไป แล้วก็กลุ่มต่างๆ ที่เคยติดตามเรียกร้องหรือตั้งคำถาม ก็คงจะยังจับตาสถานการณ์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ งั้นสรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับ ยกฟ้องจำเลยหลัก 3 คน คือกระติก แซน เอ็ม ในข้อหาประมาทเหตุผลหลักคือไม่มีประจักษ์พยาน แล้วก็ศาลมองว่าผู้เสียชีวิตเสี่ยงภัยด้วยตนเอง ส่วนคุณจอบมีความผิดฐานอื่น แต่รอลงอาญา
ค่ะ แต่ว่าทางคุณแม่ก็ยืนยันว่าจะอุทธรณ์
ใช่ครับทำให้คดีนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไป แล้วก็ยังมีประเด็นกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันรออยู่อีก
ค่ะ ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในคดีที่มันซับซ้อนแล้วก็อยู่ในความสนใจของคนเยอะมากขนาดนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีคำตัดสินจากกระบวนการยุติธรรมออกมาแล้ว แต่ว่าการแสวงหาความจริงในมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันออกไป หรือว่าข้อกังขาต่างๆ ที่มีอยู่ในสังคมเนี่ย มันจะมีวันที่จะหาจุดที่ลงตัวที่ทุกฝ่ายยอมรับได้จริง ๆ หรือเปล่า
อืเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ค่ะ หรือว่านี่อาจจะเป็นแค่บทหนึ่งของการเดินทางที่ยังอีกยาวไกลของคดีนี้ก็ได้ทั้งในทางกฎหมายเอง แล้วก็ในความรู้สึกของคนในสังคมด้วยค่ะ
ครับผม ก็คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ